วิธีการใช้งานระบบโพลนะครับหรือว่าระบบแบบสำรวจตั้งแต่ต้นจนจบนะครับในระบบ RMS สำหรับระบบโพลตรงนี้เนี่ยก็จะมี ในระบบ RMS ตั้งแต่เวอร์ชัน2020 0421 เป็นต้นไป นะครับ การใช้งานนะครับใช้งานยังไงเรามาดูวิธีการกันนะครับระบบโพลเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ระบบ นักเรียนนะครับจะอยู่ที่ระบบนักเรียน คนที่สามารถที่ทำการสร้างหัวข้อโพลได้เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งานทะเบียนนะครับหัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งาน ครูที่ปรึกษาหรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับก็สามารถสร้างได้นะครับเข้าไปที่ระบบนักเรียนนะครับจากนั้นเนี่ย จะเจอกับไอคอนนะครับที่ชื่อว่าการจัดการโพลแบบสำรวจนะครับก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ หัวข้อโพลที่มีอยู่นะครับจะมีอยู่ในตารางทางด้านบนนะครับหัวข้อโพลที่มีอยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของการจัดการหัวข้อโพลนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มหัวข้อใหม่นะครับในการสำรวจนะครับให้เลื่อนลงไปทางด้านล่างครับจะมีเครื่องมือในการเพิ่มหัวข้อโพลอยู่นะครับชื่อหัวข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะ สอบถามนะครับว่า บุคลากรนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนในสถานศึกษาเนี่ย มี เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านไหมนะครับมีแท็บเล็ตอยู่ที่บ้านไหมมีโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนไหมนะครับก็ เพิ่มหัวข้อโพลเข้าไปนะครับถามก่อนนะครับว่า คุณมี เครื่อง คอมพิวเตอร์ ใช้งาน ที่บ้านหรือไม่ นะครับ เมื่อเราตั้งหัวข้อเสร็จนะครับเราก็ มี checkbox นะครับให้เลือกทางด้านล่างนะครับตัวที่1นะครับ เปิดรับความคิดเห็นนะครับเปิดรับความคิดเห็นคืออะไรนะครับก็คือโพลนี้เนี่ยนะครับพร้อมที่จะรับ ความคิดเห็นนะครับพร้อมที่จะรับคำตอบจาก บุคคลที่เราไปสอบถาม หรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ติ๊กเปิดรับความคิดเห็น ถ้ายังไม่พร้อมนะครับเรายังจัดการคำตอบย่อยไม่เรียบร้อยหรือว่าอาจจะเกิด accident อะไรบางอย่างที่เราต้องการที่จะทำการปิดหัวข้อโพลนี้ชั่วคราวนะครับเราก็สามารถเอา checkbox ตรงนี้ ออกไปได้นะครับ ติ๊กเพื่อให้โพลนี้สามารถใช้งานได้นะครับผมจะติ๊กไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีหัวข้อแล้วก็มีคำตอบ นะครับอยู่แล้ว ต่อไปครับสำรวจนะครับสำรวจความคิดเห็นจากนักเรียน นะครับหัวข้อนี้สำรวจกับใครบ้างสำรวจจากนักเรียนนะครับต้องการสำรวจบุคลากรของสถานศึกษาด้วยหรือไม่ นะครับถ้าเกิดว่าต้องการสำรวจด้วย <coughs> ก็ติ๊ก นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการสำรวจแค่นักเรียนอย่างเดียวก็ ไม่ต้องติ๊ก สำรวจความคิดเห็นจากบุคลากรนะครับ ผมต้องการสำรวจทั้งหมดนะครับทั้งสถานศึกษา ต่อไปครับ เปิดเผยข้อมูลผู้ตอบ คำถามนะครับ การติ๊กตัวเลือกนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดเผยผู้ที่เข้ามาตอบคำถามว่าตอบอะไรไปนะครับซึ่งตัวเลือกนี้เนี่ยก็จะมี ข้อแนะนำนิดนึงนะครับว่า อาจจะทำให้ผู้ที่ตอบคำถามเนี่ยนะครับไม่ได้ให้ข้อมูลจริงได้ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่มีความเซนซิทีฟนะครับแล้วก็การเปิดตัวเลือกนี้เนี่ยจะไม่สามารถแก้ไข ได้ในภายหลัง ไม่ใช่ว่า ปิดตัวเลือกนี้อยู่นะครับแล้วอยู่ๆมาเปิดตัวเลือก ในตอนหลังเนี่ยไม่ได้นะครับการเปิดหรือการปิดเนี่ยจะต้องเปิดตั้งแต่ ตอนที่เราเพิ่มหัวข้อเท่านั้นนะครับ ถัดไปครับสำรวจถึงวันที่เท่าไหร่นะครับก็วันที่สิ้นสุดที่ จะรับความคิดเห็นนะครับผมจะเลือกเป็นวันที่31พฤษภาคมปี2564นะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับก็ บันทึกนะครับเพื่อเพิ่มข้อมูลหัวข้อ เข้าไปนะครับ พอเพิ่มข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีหัวข้อโพลขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่าคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานที่บ้านหรือไม่นะครับสำรวจใครบ้างสำรวจนักเรียนและบุคลากรนะครับสำรวจถึงวันที่เท่าไหร่ นะครับวันที่31พฤษภาคม ปี2564นะครับ มีนักเรียนนะครับแล้วก็บุคลากรเข้ามาตอบคำถามหรือยังนะครับก็ยังไม่มีนะครับซึ่งสามารถที่คลิกเข้าไปตรวจสอบได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของการตรวจสอบรายชื่อนะครับผู้ที่เข้ามาตอบ จัดการคำตอบด้านในนะครับก็ทางด้านหลังของหัวข้อครับ จะมีการจัดการคำตอบทางด้านในอยู่ก็คลิกที่ รูป ไอคอนที่เป็นเครื่องหมายคำพูดตรงนี้นะครับจัดการคำตอบนะครับ คำตอบข้อที่1นะครับก็ ยกตัวอย่างเช่น มี นะครับก็ใส่คำว่ามีเข้าไป บันทึกนะครับเพื่อเพิ่มข้อมูล คำตอบข้อที่2นะครับไม่มี นะครับก็เพิ่มข้อมูลเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อโพลนี้ พร้อมที่จะให้บุคลากรและก็นักเรียนเข้ามา ตอบคำถามแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเพิ่มอีกนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ คุณมี แท็บเล็ต นะครับใช้งานที่บ้านหรือไม่ นะครับ ก็เหมือนกับ คอมพิวเตอร์ทางด้านบนอันนี้ต้องการสอบถามครับว่ามีแท็บเล็ตหรือเปล่านะครับเปิดรับความคิดเห็น สำรวจทั้งนักเรียนและบุคลากรนะครับ สำรวจถึงวันที่31นะครับก็เพิ่มข้อมูลเข้าไป นะครับแท็บเล็ตนะครับก็มีจัดการคำตอบนะครับให้เรียบร้อย มีนะครับ หรือว่าไม่มี ปิดไปนะครับต่อไปอีกคำถามหนึ่งครับ คุณมีโทรศัพท์ มือถือสมาร์ท โฟน ใช้งานที่บ้านหรือไม่ นะครับ เปิดรับความคิดเห็นนะครับสำรวจทั้งนักเรียนและบุคลากรนะครับสำรวจถึงวันที่ 31 นะครับ สมมติว่าคำถามนี้นะครับเราต้องการที่จะรู้ด้วยว่า ใครบ้างนะครับ เข้ามาตอบอะไรนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะรู้ว่าหัวข้อนี้นะครับ มีนักเรียนและบุคลากรคนไหนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนบ้างต้องการรู้รายชื่อด้วยนะครับก็ติ๊ก ตัวเลือกเพิ่มเติมครับว่าเปิดเผยข้อมูลผู้ที่ ตอบคำถามนะครับ เฉพาะหัวข้อนี้นะครับ ผมก็บันทึกเข้าไป คำถามไหนก็แล้วแต่นะครับโพลไหนก็แล้วแต่ ที่ เปิดเผยข้อมูลผู้ที่ตอบคำถามนะครับก็จะมีตัวแดงขึ้นทางด้านล่างของชื่อ โพลสำรวจนะครับ ผมก็จัดการคำตอบเข้าไปนะครับว่ามี นะครับ ไม่มี สมมติว่าหัวข้อนี้เราต้องการรู้ชื่อนักเรียนหรือว่าบุคลากรในวิทยาลัยนะครับว่าใครมีหรือไม่มีนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะได้หัวข้อโพลเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อ ทั้งหมดนะครับ ในระบบของผมในหน้าจอผมตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ 7 คำถามนะครับ คำถามแรกที่เพิ่มเข้าไปในระบบนะครับมันจะขึ้นอยู่ทางด้านบนเวลาที่มีคนเข้ามาตอบคำถาม นะครับคำถามที่ผมเพิ่มเข้าไปทีหลังนะครับจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมก็จะมีหัวข้อสอบถามเข้าไปนะครับว่าท่านพร้อมที่จะเรียนออนไลน์หรือไม่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านเป็นอย่างไรรูปแบบของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของนักเรียนที่ใช้งานนะครับ คุณมีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์หรือไม่นะครับหัวข้อนี้ต้องการรู้ด้วยว่าใครเข้ามาตอบอะไร คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่ที่บ้านคุณมีหรือเปล่านะครับแท็บเล็ตที่ใช้อยู่ที่บ้านมีไหม นะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่ใช้อยู่ที่บ้าน มีหรือไม่นะครับ ก็ จัดการหัวข้อนะครับจัดการคำตอบทางด้านใน ถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มคำตอบนะครับหรือว่าแก้ไขคำตอบ ใหม่นะครับก็สามารถที่ทำการคลิกเข้าไปจัดการคำตอบยกตัวอย่างเช่นความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ผมต้องการจัดการคำตอบเพิ่มเติมนะครับ เร็วสูงมากความเร็วสูงความเร็วปกตินะเต่ากัดยางแตกนะครับช้าสุดๆอะไรแบบนี้ถ้าต้องการแก้ไข นะครับหรือว่าลบ หัวข้อย่อยก็สามารถคลิกที่เครื่องมือแก้ไขหรือลบข้อมูล ทางด้านล่างได้นะครับสมมติผมต้องการเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่6นะครับว่า ไม่มีสัญญาณ อินเทอร์เน็ต นะครับต้องการเพิ่มอีกหัวข้อหนึ่ง นะครับในคำตอบเข้าไปก็ เพิ่มเข้าไปได้ นะครับ สมมติว่าต้องการเปลี่ยนคำว่าเต่ากัดยางแตกนะครับเปลี่ยนเป็น ปานกลางนะครับ ก็คลิกแก้ไข นะครับ แล้วก็ แก้ไขข้อความได้ ระดับ ปานกลาง นะครับ แก้ไขได้ นะครับ โอเคนะครับ จัดการหัวข้อนะครับ จัดการคำตอบนะครับ แก้ไขหัวข้อนะครับ ความเร็วของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ต้องการแก้ไขหัวข้อนะครับ ก็คลิกที่ไขควงแก้ไข ได้นะครับ ความเร็วของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ของท่านนะครับ มีความเร็ว เป็นอย่างไร บ้างนะครับ ก็ สามารถแก้ไขได้นะครับ บันทึกข้อมูลไป ถ้าเกิดต้องการลบหัวข้อโพลนะครับ ก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ โดยคลิกกากบาทสีแดงทางด้านหลังนะครับ การลบหัวข้อโพลออกไปนะครับ จะทำให้ ระบบเนี่ยตามไปลบคำตอบรวมถึงผู้ที่เข้ามาตอบโพลทั้งหมดออกไปด้วยนะครับ จะไม่สามารถดึงกลับคืนมาได้นะครับ ไม่สามารถดึงข้อมูลกลับคืนมาได้ นะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มทำ แบบสำรวจนะครับทำโพลกันนะครับสำหรับบุคลากรทั่วไปนะครับ เวลาล็อกอินเข้ามาในระบบ RMS เนี่ยนะครับ เข้ามาที่หน้าหลักนะครับ คุณก็จะเจอ ตัวเตือนนะครับ ปกติแล้วจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีโพลขึ้นมานะครับ จะมีตัวแจ้งเตือนขึ้นมาในหน้าจอนะครับ ว่าคุณมีโพลแบบสำรวจเนี่ยที่ยังไม่ตอบคำถามอยู่ กี่คำถามกี่โพลนะครับ ก็สามารถคลิกที่ แบบสำรวจตรงนี้ นะครับ เพื่อเข้าไปตอบคำถามได้นะครับ เพื่อเข้าไปตอบคำถามได้ นะครับสำหรับนักเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอของนักเรียน เนี่ยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้ามาในระบบ RMS ถ้าเกิดว่ามีโพลแบบสำรวจจากทางสถานศึกษาเนี่ยนะครับสำรวจเข้ามาเนี่ย ก็จะมีตัวแจ้งเตือนนะครับ ตรงกลางของหน้าจอว่าคุณมีแบบสำรวจที่ยังไม่ตอบคำถามเนี่ย กี่คำถามเช่นเดียวกัน ก็สามารถคลิกที่ข้อความนี้เข้าไปเพื่อ ตอบคำถามได้ นะครับ ของนักเรียนนะครับ ก็มาตอบคำถามกันนะครับ ท่านพร้อมที่เรียนออนไลน์หรือไม่นะครับถ้าพร้อมก็คลิกที่พร้อมพร้อมในบางวิชาหรือไม่พร้อมนะครับ ตัวคำตอบตรงนี้เนี่ย ก็คนที่สร้างคำถามเนี่ยนะครับ ก็จะเตรียมคำตอบไว้ให้อยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็คลิก ตอบคำถามไปนะครับ ความเร็วเป็นอย่างไร นะครับ รูปแบบของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้แบบไหนอยู่นะครับก็ตอบไปนักเรียนก็ตอบไป คุณมีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์หรือไม่นะครับ ก็ คลิกคำตอบไปนะครับ คุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานไหม มีแท็บเล็ตไหม มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไหมนะครับ ก็คลิกคำตอบไปให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มส่งคำตอบนะครับ ปุ่มส่งคำตอบตรงนี้เนี่ย คลิกที่ปุ่มไหนก็ได้นะครับ ก็ส่งคำตอบไป นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดหน้าต่าง นะครับเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่านักเรียนนะครับตอบโพลครบทั้งหมดแล้วนะครับตัวเตือนนะครับว่าคุณมีโพลสำรวจอยู่ก็จะหายไป สำหรับบุคลากรก็เช่นเดียวกันนะครับบุคลากรเนี่ยก็สามารถที่ทำการ ตอบแบบสอบถามได้นะครับเหมือนกับนักเรียนนะครับก็คือมีตัวแจ้งเตือนอยู่ในหน้าจอ เช่นเดียวกันนะครับ บุคลากรก็ ตอบคำถามไปท่านพร้อมที่จะเรียนจะสอนออนไลน์หรือไม่นะครับความเร็วเป็นอย่างไร นะครับก็ตอบคำถามไป คำถามไหน นะครับที่ยังไม่อยากจะตอบนะครับสามารถละไว้ก่อนได้นะครับไปตอบในคำถามที่ อยากตอบได้นะครับ อย่างเช่นผมตอบมาทุกคำถามยกเว้นคำถามหนึ่งว่าคุณมีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์หรือไม่ นะครับคำถามนี้สมมติว่า ไม่ตอบนะครับอยู่คำถามหนึ่ง เมื่อส่งคำตอบไปแล้วนะครับ คำถามไหนก็แล้วแต่ที่ตอบคำถามไปแล้วนะครับจะหายไป ก็จะเหลือคำถามที่ยังไม่ได้ตอบคำถามครับมันก็จะมี คำถามขึ้นคาไว้แบบนั้นนะครับบางครั้งเนี่ย ผู้ที่เข้ามาตอบคำถามอาจจะไม่มั่นใจ ว่าจะตอบอะไรดีนะครับก็ละไว้ก่อนได้ นะครับเมื่อมั่นใจ แล้วนะครับก็สามารถมาคลิกที่ ทำโพลแบบสำรวจแล้วก็มาตอบได้อีกทีหนึ่งนะครับ คำถามไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคำถามที่เปิดเผยชื่อของผู้ที่ตอบคำถามนะครับจะมีตัวแดงขึ้นทางด้านล่างของ คำถามนั้นนะครับ ด้วยเพื่อให้ผู้ที่ตอบได้รู้ว่าชื่อของตัวเองจะไปปรากฏว่าตอบอะไรนะครับ ก็สมมติว่าผมตอบคำถามครบทั้งหมดกันแล้วกันนะครับผมก็ส่งคำตอบไป นะครับเมื่อตอบคำถามครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกครับว่าตอนนี้เนี่ย นะครับคุณได้ ตอบคำถามครบทั้งหมดแล้วนะครับขอบคุณในความร่วมมือในการตอบคำถามนะครับแล้วก็คลิกที่นี่เพื่อปิดหน้าต่างนะครับก็ปิดหน้าต่างไป พอปิดหน้าต่างไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้ สำหรับ ผู้ดูแลก่อนแล้วกันนะครับหัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่งานทะเบียนนะครับครูที่ปรึกษาหรือแอดมินนะครับถ้าเกิดว่าต้องการดูข้อมูลนะครับว่า โพลที่ตอบต่อไปนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีใครเข้ามาตอบคำถามนะครับกี่คนนะครับกราฟเป็นยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ครับที่ ระบบนักเรียนนะครับแล้วก็ การจัดการโพล แบบสำรวจเนี่ยแหละนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับพอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามไหนนะครับที่มีผู้ที่เข้ามาตอบคำถามนะครับจะมีตัวเลขขึ้นทางด้านหลังครับ จำนวนนักเรียนตอบคำถามกี่คนจำนวนบุคลากรที่เข้ามาตอบคำถามกี่คนนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับโพลที่สำรวจไป นะครับยกตัวอย่างเช่นท่านพร้อมที่จะเรียนออนไลน์หรือไม่มีนักเรียนเข้ามาตอบ3คนนะครับบุคลากรเข้ามาตอบ1คนนะครับถ้าต้องการดูข้อมูลก็คลิกเข้าไปนะครับที่ชื่อของโพลนะครับ ชื่อเรื่องนะครับชื่อคำถามที่ถาม นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ มีผู้ที่พร้อม นะครับ3คนนะครับผู้ที่ไม่พร้อม1คนนะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีกราฟขึ้นมาให้นะครับพร้อมกี่คนไม่พร้อมกี่คน นะครับ ก็สามารถดูกราฟทางด้านล่างได้ ถ้าเกิดว่ากลุ่มคำถามนั้นนะครับ ต้องการฟิลเตอร์นะครับว่าเฉพาะนักเรียนนะครับ ต้องการดูเฉพาะนักเรียนนะครับ ก็สามารถเลือกกลุ่มสำรวจได้ว่า ต้องการดูเฉพาะนักเรียน นะครับเฉพาะนักเรียนเนี่ยที่เข้ามาตอบก็คือ3คน นะครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สมมุตินะครับ ต้องการดูบุคลากรนะครับก็เลือกกลุ่มบุคลากรได้ ต้องการดูนักเรียนนะครับระดับชั้นปวช 2นะครับไม่มีใครเข้ามาตอบเลย ต้องการดูปวช 3นะครับมีเข้ามาตอบกี่คนปวช 3กลุ่มไหนนะครับก็สามารถเลือก กลุ่มสำรวจตรงนี้เพื่อดูกราฟได้ นะครับ บุคลากรก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มบุคลากรนะครับเอาหน้าที่ไหนนะครับเช่น เป็นครู นะครับ ครูเข้ามาตอบกี่คนอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ดูข้อมูลครับว่าผู้ที่เข้ามาตอบจำนวนกี่คนนะครับ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับมีกราฟให้ดู ถ้าต้องการดูรายชื่อนะครับว่าใครเข้ามาตอบ แล้วบ้างนะครับใครยังไม่เข้ามาตอบนะครับก็สามารถคลิกที่จำนวนนักเรียนแล้วก็จำนวนบุคลากรทางด้านหลังตัวนี้นะครับตรวจสอบรายชื่อผู้ที่เข้ามาตอบคำถามนะครับทางด้านหลังได้นะครับคำถามไหนที่เราไม่เปิดเผยข้อมูลผู้ที่ตอบคำถามก็จะดูได้แค่เขาเข้ามาตอบหรือยังไม่ตอบนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เช่นผมต้องการดูบุคลากร นะครับใครเข้ามาตอบ นายผู้ดูแลระบบจอมขยันนะครับเข้ามาตอบคำถามแล้ว ดูนักเรียนสินะครับ นักเรียนใคร ตอบคำถามแล้วบ้างใครยังไม่ตอบนะครับ นักเรียนของผมเนี่ยก็จะเป็นปวช3ช่างยนต์กลุ่ม1นะครับผมจะเลือกกลุ่ม นะครับปวช3รอสักครู่นะครับปวช3ช่างยนต์กลุ่ม1 นะครับก็จะมาแล้วปวช3นะครับ ถ้าเลือกปวช3คือปวช3ทั้งหมดนะครับเราดูเป็นกลุ่มๆก็ได้นะครับปวช3ช่างยนต์ กลุ่ม1นะครับก็จะมีอยู่แค่กลุ่มเดียว ถ้าต้องการ Export ข้อมูลออกมานะครับทางด้านหลังจะมี Excel อยู่นะครับก็สามารถ Export ไฟล์ Excel หน้านี้ออกมาได้นะครับ ของบุคลากรก็เช่นเดียวกันนะครับ คำถามไหนนะครับที่เปิดเผยข้อมูลผู้ที่ตอบคำถามนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นคุณมีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์หรือไม่นะครับ ก็คลิกเข้าไป ต้องการดูบุคลากรนะครับก็เลือกบุคลากรนะครับเนี่ย นายผู้ระบบนะครับเข้ามาตอบว่ามีอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าต้องการดูนักเรียน นะครับก็เลือกนักเรียนนะครับแล้วก็เลือกระดับชั้นไป นะครับเหมือนกันนะครับ ดูเป็นระดับชั้นได้นะครับดูเป็นกลุ่มๆได้นะครับ Export ข้อมูลออกมาได้เช่นเดียวกันแล้วก็จะได้คำตอบด้วยว่าใครเข้ามาตอบอะไร นะครับ ก็เลือกปวช3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปวช3ใครที่เข้ามาตอบอะไร นะครับ สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ อันนี้ก็จะจบนะครับสำหรับผู้ดูแลนะครับผู้ดูแล คราวนี้บุคคลอื่นนะครับผู้บริหารนะครับที่ต้องการที่เข้ามาดู แบบสำรวจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่บทสรุปนะครับเข้าไปดูได้ที่บทสรุปนะครับบทสรุปของระบบนักเรียนนะครับ ชื่อเรื่องว่า บทสรุปโพลสำรวจนะครับผู้บริหารก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่บทสรุปตัวนี้ได้นะครับ มีหัวข้อโพลอะไรบ้างที่สำรวจนะครับคลิกที่ชื่อ หัวข้อนะครับเพื่อดู นะครับว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับมีจำนวน คนที่เข้ามาตอบ นะครับเท่าไหร่ นะครับเป็นกราฟเป็นยังไงนะครับเข้ามาดูได้ฟิลเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับแอดมินนะครับดูได้เช่นเดียวกันฟิลเตอร์ได้ว่าจะเป็นดูเฉพาะบุคลากรนักเรียนที่เข้ามาตอบระดับชั้นไหนกลุ่มไหนนะครับเข้ามาดูได้ ต้องการดูรายชื่อผู้ที่เข้ามาตอบคำถามนะครับก็สามารถเข้ามาตรวจสอบดูได้ นะครับเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่ทำการจัดการหัวข้อโพลนะครับไม่สามารถ แก้ไข โพลได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ในมุมมองของผู้บริหารนะครับหรือว่าผู้ที่ สามารถนะครับเข้ามาดูบทสรุปของโพลได้นะครับ สุดท้ายครับ ครูที่ปรึกษานะครับครูที่ปรึกษาสามารถดูนักเรียนในที่ปรึกษาตัวเองได้ด้วยนะครับว่า นักเรียนในที่ปรึกษาของตัวท่านเองเนี่ย เข้ามาตอบอะไรนะครับใครเข้ามาทำโพลแล้วบ้างนะครับครูที่ปรึกษาก็เข้าไปที่ ระบบนักเรียน นะครับกลุ่มที่เป็นครูที่ปรึกษา นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มนักเรียนครับที่ต้องการนะครับเช่นผมต้องการดูนักเรียนช่างยนต์ปวช3กลุ่ม1นะครับ จะมีมุมมองที่ชื่อว่าโพลอยู่นะครับก็เลือกกลุ่มนักเรียนเรียบร้อยแล้วคลิกเข้าไปที่โพล พอคลิกเข้าไปที่โพลนะครับโพลนะครับของโรงเรียนทั้งหมดที่สำรวจนักเรียนนะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับแล้วก็ โพลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนักเรียนเข้ามาตอบคำถาม กี่คนนะครับนักเรียนในกลุ่มของตัวท่านเองนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกนะครับ โดยครูที่ปรึกษาเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับว่า หัวข้อโพลแต่ละหัวข้อเนี่ยนักเรียนในที่ปรึกษาของตัวท่านเองเนี่ยนะครับเข้ามาตอบจำนวนกี่คนนะครับใครที่เข้ามาตอบแล้วบ้างนะครับตรวจสอบบทสรุปได้นะครับ แล้วก็โพลไหนนะครับคำถามไหนที่เปิดเผยข้อมูลผู้ที่ตอบคำถามนะครับก็สามารถที่จะดูคำตอบของนักเรียนในที่ปรึกษาตัวเองได้เช่นเดียวกันว่าเข้ามาตอบอะไร นะครับ ก็หวังว่านะครับระบบโพลนะครับตรงนี้จะช่วย ให้สถานศึกษาเนี่ยนะครับสามารถที่ทำการ สร้างคำถามนะครับแล้วก็ ให้นักเรียนนะครับ รวมถึงบุคลากรนะครับได้เข้ามาตอบคำถามโดยที่ ยืนยันตัวบุคคลด้วยนะครับระบบโพลตัวนี้นะครับว่าเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาตอบนะครับก็คงช่วยให้ โพลนี้นะครับ ช่วยให้สถานศึกษาเนี่ยได้รับข้อมูลนะครับจากนักศึกษาหรือว่าบุคลากรของสถานศึกษาจริงๆ นะครับในช่วงโควิดนี้นะครับก็ หวังว่า ระบบโพลนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับสถานศึกษานะครับ อย่างมากนะครับก็คลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ